ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆนะครับผม เป็น FORD EVEREST นะครับ 2.2 TITANIUM นะครับ ปี 2017 ไมล์น้อยนิดเดียวครับ วิ่งมาเพียง 62,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายนอกและภายในกันเลยนะครับ ครับผมดูภายนอกภายในกันแล้วนะครับ สวยใช่ไหมครับผม มาดูออปชันกันบ้างนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ออปชันมาครบเลย นะครับ ระบบบลูทูธนะครับ โทรศัพท์มือถือพ่วงได้เลยครับผม เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ระบบแอร์ดิจิตอล มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ช่วยถอย อย่างที่แจ้งนะครับผมว่าคันนี้ ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวมาดูไมล์กันครับ นะครับผมเพียง 62,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 765,000 บาท นะครับ พร้อมวารันตีให้ 12 เดือนหรือ 25,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันนะครับ รีบโทรกันเข้ามานะครับ ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ